สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับสองสายฝน สตอรี่คือเก่ามื้อนี้สายฝนก็อยู่หน้าคือเก่าทุกคนเลย เอามีดมานำเก็บหอมสีเห็ดตำแมงกินทุกคน สิเอาเอาเฮอ <laughs> โหสิไข่หรือว่าตะไคร้แล้วก็เอาหน่อข่าทุกคน เอายอดข่านะจักมันแก่ในแล้วดอกแต่ก็พอใส่ได้อยู่เดี๋ยวเราสิเก็บโหสิไข่อยู่นี่เนาะโหสิไข่บ่งามก็ได้เพราะว่าใส่กับปูเอ้ยปูโดนแล้วบ่เนาะ <laughs> น่าสิเก็บอยู่นี่ทุกคนนี่สิโอ้ยนั่นก็แม่น เราจะพูดดีกว่า นี่เนาะทุกคน นี่อือหือ นี่เดี๋ยวสิเอาอย่างนี้ทุกคน โอ้ยมันแม่นบ่โหสิไข่นี่นะมึง อ๋อใช่โอ้ยหอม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  มันเห็นอยู่บ่ มันอย่าไปเว้าเยอะกะอย่ามันแบบว่ามันก็เว้าแต่มันหั่นนะ มันหาสิเว้าดอกกูฮู้ โอ้มันมีผู้บ่าวได้นะนี่หั่นนะ กูรู้นิสัย อ่ะนี่ อ่ะ เออโหยังโหมันตึงอยู่เนาะ อืม อ่ะ เอออย่างปักก้น โอ้ยเจ็บเลย โอ้แน่นอนทุกคน ต้อง ได้งัดขึ้นแน่นี่ โอ๊ยอุ๊ยเกือบไง อ่ะ นี่ เห็นอยู่พอยำมาทางนี้บ่ พอดีเหรอ โอเค เสียงตู้งานดองทุกคนได้ดองหลายหลายช่วงนี้ โอ๊ย แน่นนะเลยเพราะว่ามันอยู่หกหกทุกคน อือหือ ก็ โอ้แต่ว่าโหมันตึงอยู่ด้วย อ่า เอาก้อนนี้อีกโหนึงแล้วจะไปเอาก้อนใหม่ โอ้พอละ อือหือ โอ้ยตัวนี้บ่มีใบเลย คักคัก แฮมแดดเลยทุกคน หนาวแล้วผัดฮ้อนได้ป่ะนี่ กลางคืนผัดลมเย็นหนาว อือหือพอ อุ้ยตัวนี้โหใหญ่ตึงคักอันนี้ อ่ะ โอเคไปเอาหัวข่ากันเลยทุกคนมานี้ เออ เอา หัวข่าที่ใส่ นอค่ะ ฮะ อ๋อนี่ดิ เอาตัวใดพูด อ๋อใหญ่นี่เลยบ่ อ๋ออีเมลพาไอ้เสือเราเอาตัวใหญ่นี่เลยเลย
ง่ายก็
หืม
ถ้าง่ายก็ได้
เอาตัวน้อยดีกว่าเนาะ บูเข้าแบบอยู่ไหนทุกคน มันแม่นป่ะนี่ ผมก็บ่ฮู้ว่าเอาแบบยอดหรือแบบใดก็บ่ฮู้ พอแหละ เอาไปถามอีเมลก่อน <laughs> เอาไปหลายๆเพื่อไว้ก่อนจะบ่อิ่ม โอเค
ว่าไว้ไม่มีจะบอกแม่อีก
อยากแหงได้คลิปอยู่ให้หน้าแหงกันแต่ข้าง
เออแหงได้อีกปลื้มกันไปไหม
โอ้ย อุ้มโง่ใช้อีเมลมึงนั่นก็ได้คือกัน
ไปไหมไปไหม เอาได้อีกอันนี้กัน สุดกับคนละสุดกับโอ้โง่
ขอรับ เจ็บแก้วดิ
ผมเฮ็ดแล้วไหวแล้วเด้อ
เรื่องแต่จีแล้วเราไม่สอน
บ่พอตำ
อ๋อ
อืมพอดีอืมอีแม่ไปเก็บมาตรงแห่พอดีเรามาหอด น้ำแล้ว
เฮ้กับสนท่า
เก็บอยู่ใส่
ยายจิ๋วมากเลย
ความลับ
อ้าวมีอย่างนี้อ่ะ
ความลับมึงอยู่
มันมีอย่างนี้อ่ะ
ความลับใช่ไหม มึงรู้ป่ะ
บอก
อืม
ไม่อ่ะ กินได้ปะ
ความลับ จะใส่เพลงบ่ฝน
อืม
มันกำลังเป็นความลับเท่าเลยไหม
อืม
ความลับของเธอคืออะไรหรอ
ก็ความลับจะอยู่จักเลย
อ่ะความลับกับความลับซะ
โอ๊ย ไปทางนั้นสิ
ไม่พอไปเก็บมาอันโทให้ทุกคน เธอเป็นบ้าเหรอ
บ่เห็น <laughs> เยอะเห็นแก ถึงไม่ได้ไหวเด้อ
แคบนะ จะได้แข็ง
ก้าวไปไหวกว่า เจ้าหน้าที่ละปุ่ม
หนึ่งสองอาทิตย์ไม่ให้ช่อยบางบาง
ขั้นสองกับพอแล้ว
ไม่ให้ช่อยบางบาง
ขั้นหอดสองแล้วพอลด
เออไข่ยังช่อยนี่ เออยังไข่เออสองนาทีอะ
อืม ไปเลย เก็บมามีน้อยไปกินกับน้ำทุกคน มันกำลังเต็ม อุ๊ย นี่ ฮะ กลับมาโทรแห่แม่พอดแบบมาโทรแห่กินบ่ อีแม่ก็เยอะบ่ หวาย ฮะ อย่าว่าเยอะน้ำไทยคอย
ทางมันนี้พอ
อืม พอแล้วพุ่ม มาแล้วเข้ามาใกล้คกเด้อ อืม พอแล้ว อ่าทุกคนนี่ อืมก็มันมีแซ่บอ่ะ
อะไรอีกอย่าง